เสริมบุญเก่าสร้างบุญใหม่ร่วมบุญใหญ่เสริมบารมีตรุษจีนปี สองห้าห้าแปด ขอเชิญร่วมงานปิดทองฝังลูกนิมิตผูกพัทธสีมาณวัดดอนสำราญเลขที่ เก้า หมู่ เก้า ตำบลวังหว้า อำเภอแกลง จังหวัดระยอง งานเริ่มวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าห้าแปด ตัดหวายลูกนิมิตวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองห้าห้าแปด ติดต่อสอบถามร่วมงานบุญได้ที่เจ้าอาวาสโดยตรงพระครูสมุทรชินวรวัฒน์ ถิรภัทโท ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด หก สอง หก สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด สี่ สี่ เก้า อย่าลืมไปร่วมงานบุญครั้งใหญ่ครั้งนี้ให้ได้กันนะครับ เสริมบุญเก่าสร้างบุญใหม่ร่วมบุญใหญ่เสริมบารมีตรุษจีนปี สองห้าห้าแปด ขอเชิญร่วมงานปิดทองฝังลูกนิมิตผูกพัทธสีมาณวัดดอนสำราญเลขที่ เก้า หมู่ เก้า ตำบลวังหว้า อำเภอแกลง จังหวัดระยอง งานเริ่มวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าห้าแปด ตัดหวายลูกนิมิตวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองห้าห้าแปด ติดต่อสอบถามร่วมงานบุญได้ที่เจ้าอาวาสโดยตรงพระครูสมุทรชินวรวัฒน์ ถิรภัทโท ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด หก สอง หก สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด สี่ สี่ เก้า อย่าลืมไปร่วมงานบุญครั้งใหญ่ครั้งนี้ให้ได้กันนะครับ